มาแล้วครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีตอนเกือบจะหกโมงเช้านะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มของจังหวัดลำปางครับ รอบก่อน อี พี ก่อนมามาแค่เขื่อนนะมาตกปลาครับวันนี้มีตลาดใหญ่อยู่ผม search ดูนะเขาเปิดตั้งแต่ตีสามแล้วเราตื่นมาตอนนี้ประมาณหกโมงเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปลองเดินดูเขาบอกของเยอะมากเป็นตลาดแบบใหญ่ในตัวอำเภอครับนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับไปเอานี้เราเข้าจะเข้าเขื่อนกันนะครับแต่ว่าก่อนไป นี่รถตู้นอน on tour ครับเมื่อคืนนอนสบายครับหลับ เต็มอิ่มมากนะรถตลาดอยู่ข้างในนี้ รถที่จอดรถเราก็ประมาณนี้เลย มากับรถเทรลเลอร์นี่มันก็หาที่จอดยากนิดนึงนะครับไปเดิน เดินไปเที่ยวกันครับโอ้ที่นี่ลำปางตอนนี้ ทะเลหมอกถ้าตามกลางป่าลงจัดเลยครับทะเลทะเลหมอกลงจัดมาก ใครอยากมาเที่ยวทางเหนือนี่ก็มาเที่ยวกันได้แล้วนะครับ โอ้อากาศดีมากอ่ะ อากาศโคตรฟินเลยครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ในการเดินทางหน่อย ผมนี่มันสายตลาดเจอตลาดต้องแวะหน่อยหนึ่งตลาดอยู่ตรงไหนเนาะโอ้เขาขายของกันอยู่บนฟุตบาทแบบนี้เลยครับ คลาสสิกดีนะเป็นแบบบ้านๆดีครับ นี่ นกที่ตื่นเช้าย่อมได้นอน ย่อมได้อาหารที่ดีกว่าโอ้ขนุน นี่ ผมมาผิดตลาดหรือเปล่าเนี่ย แต่มันดูเหมือนตลาดไม่ค่อยใหญ่ นี่ครับมีลาบลาบหมู จิ้นส้มครับขี้ป่าโอ้แกงอ่อม อาหารแบบบ้านๆเลย แกงมะฟากบะแตงลาบครับ เห็ดฟาง ตลาดน่าจะอยู่ในซอยนี้ครับ นี่ โอ้ลิ้นหมูเนื้อหมูครับ นี่แหละตลาดน่าจะอยู่ในนี้ มีรถด่วนขายด้วย มีรถด่วนมีบะควงมีเห็ดลม อ่ะดูหน่อย โอ้ลองกอง นี่ไงปลาครับปลานิลครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะโอ้แต่ว่าตลาดคลาสสิกดีดูครับดูความดูตลาดเนี่ยเหมือนเชียงตุงไหม เนี่ย ตลาดแบบเออเป็นตลาดแบบ บ้านๆดีแต่ของไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามีอะไรแบบบ้านๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูหน่อย ผมจะนอนเมื่อคืนแล้วแหละแต่ว่ามันกลัวไม่มีที่นอนผมก็เลยไปนอนหน้าเขื่อนครับเมื่อคืน นี่บอกควง ปลานิล ครับ มะขาม กาคะน้าครับข้าวแบบบ้านๆเนาะแกงกระด้างกันนี่ เนี่ยผ้าบะแตง โอ้นี่แกงแกงกระด้างครับหากินยากมากนะไอ้นี่ นี่แกงกระด้าง มันจะออกแข็งๆเรามากินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยเลย มีลาบหมูมีเครื่องใน จะ แกงฮังเล ลาบหมู บะเขือแจ้ หน่อหน่อไม้ไร่ครับ ตลาดแบบคลาสสิกมากนะ แบบนี้ ปลาแม่น้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับลองดูเดินดูแล้วนะมีแบบ มีหน่อไม้ครับ ขนุน น้ำพริกแมงดา คลาสสิกดี ถั่วห้าบาทเอง จ้ะ หน่อไม้ในจานยี่สิบ ตลาด หมูย่างไส้อั่ว โอ้หมูทอดครับสามชั้นทอด มีน้ำพริกมันน้ำพริกบะขามเหรอ เออ
นี่ขามน้ำพริกฝาลูก
ครับ
ปลาร้าปลาร้า
น้ำน้ำพริกบะขามนี่เนาะ
นี่มะขามอ่อน
นี่
นี่ปลาล่าปลานิ้น
อืมไอ้ขายยังไงครับ
สาบาทเหรอลูก
สาบาทอ่าสาบาท หมูนี่ขายยังไงครับนี่
หมูปิ้งสามสิบลูก
หมู
เชียงอันซาว
หมูชิ้นละสามสิบ กุนเชียงยี่สิบท่านนี้ก็เป็นซี่โครง
โครงหมูสามสิบเหมือนกัน
เอาเอาซี่โครงหรือเอาสาม ยายมีอย่างกีบพอกันนี่
รู้ไหม
นะ
ฮะ
กำพอกันแล้วมันเป็นซี่โครงจะได้นี่
ผมก็ได้รู้นะ
เอาเอาสามชั้นเนี่ยนะอันหนึ่ง ย้ายตลาดที่มีป่าเยอะๆหน่อยมันมีตลาดป่าจะลำปางแถวนี้มีก็แจ้ห่ม
มีลูกเขาลูกมีคนเดียวเอามาขายคนภาษา
มันจะมันมีมันมีตลาดตลาดที่มันชื่อว่าตลาดป่าอีมีก็
อืม
มันมีกะ
อืม
ไม่มีนะ ข้าวเหนียวยายมีก็
มีเจ้าหลัง
อ่าโอเค ติดเอาติดเรือไว้ เดี๋ยวผมมีกับข้าวผมอยู่ แต่ว่า วันนี้คงไม่มีเวลาทำครับเดี๋ยวเรือจะลงละ ซื้อน้ำพริกมะขามครับ ไปเดินตลาดบ่อยก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนมาขายกันนะ น้ำพริก น้ำพริกมะขามครับของดีเมืองแจ้ห่ม เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวเนี่ยมีตลาดไม่ใหญ่มากนะ เดี๋ยวไปเดินดูหน่อย
แม่นี่ก็มีน้ำพริกปลาร้าซัดนะ
ครับ
จะมาเอาเป็นเหมือนไทย
โอ้บะควงบะควงหม้อขนาดละสิบบาทเอง
เออสิบบาท
เนี่ยบะควงกินกับ ยำนอครับจานสิบบาทใหญ่มากได้เยอะเลย <laughs> ข้าวเหนียวก็ขายดีเหมือนกันนะที่นี่ เอาข้าวเหนียวสิบบาทจ้า โอ้ขายดีเนาะ
อากะ ได้กันหมด
ต้องต่อเอ่อต่อคิวซื้อเลยนี่
วันนี้แม่นึ่งหนักสามกระติบ
เอาวันนี้นึ่งมานัก
ปวดแขน
ครับ
เสียนึ่งห้ากระติบ สิบบาทพอเดียว
จ้าสิบบาทครับ โอ้หอมเหมือนข้าวมันไก่เลยเนาะ อ่าอุ่นๆเลย อันนี้ผมก็ แม่นแล้วเนาะอ่าสิบบาท เออดีครับห่อกระดาษนี้มันก็จะได้อุ่นนานๆ
เออมันสะอาดเลย
เอออุ่นนี้เนาะเนี่ย
ต้องมีเป็นตองไข่ปูคุณชอบกันทั้งเพ
ครับ ครับ <laughs> น้องเพชรมันไม่ค่อยชอบตองอ่ะ ครับ มันก็มีประมาณนี้ ที่ดูในรีวิวมันใหญ่กว่านี้นะแต่เราแต่ว่าผมมันมีสามตลาดเดี๋ยวผมไปดูในมือถือผมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไปดูตาม Google ครับ ไม่ไม่ไม่ใหญ่อ่ะ เป็นอำเภอเล็กๆนะ อำเภอแจ้ห่ม
ค่ะ
นี่นี่คืออำเภอแจ้ห่มครับเนาะ
ค่ะ
มันมีมีตลาดทีเดียวนี่ครับมีตลาด
เจ้าตลาดเจ้าไม่ทีเดียวเนี่ยเจ้า
อ๋อแล้วมีตลาดแห่งตลาดที่ว่าชื่อว่าตลาดป่าครับมีก็
ตลาดป่า
มันสาคุณไอ้มันแป้นตอนนี้มันจะมีตลาดมันแป้นอย่างนี้
บ้านแฟนบ้านตา
บ้านแป้นเนาะไก่ก็ครับ
บ้านตาพุ่นน่ะ
มันสานี่สองใบเจ้า
อ๋อส่งไปแต่ถ้าต่อเจ้านี่มันมีไหนแล้วเนาะ
เจ้านี่มีมีกับบันแป้นเหมือนกันเจ้า
บ้านแป้นกี่กิโลครับไป
ที่ถนนใกล้ๆโรงเรียนตรงข้ามกับโรงเรียนมันแป้นนะเจ้า
สี่ห้ากิโล
สิสิสิมีมีป่าขายก็ครับป่าป่าแม่น้ำอย่างเงี้ย
นี่นั่นหนาในนี่มันเท่ากับมีหรอ
เข้าไปนี่มีเหรอ
ไหน
ในกาดเนี่ย
เข้าไปนี่ในสัตว์ใหญ่
มันมีมีกับป่านิน
กะ
ไปดูป่าแบบป่ากดป่าแค่ป่าค้างป่าอย่างเงี้ยมันมีเนาะ
มีจ้ะ
อ๋อ
เออป๋ามันต้อง
สามตอนบ่าย
เห็น
ไปบ้านสาตอนบ่าย
บ้านสาตอนบ่าย
เออ
อ๋อถ้าถ้าตอนแรงแล้วครับที่ไหนป่านะ
นั่นยิ่งดี
ที่ไหนครับอัน
บรรษานั่นน่ะยิ่งแรงก็ยิ่งดียิ่งเข้ามาขายนัก
อ๋อ
หมูหนมหมูนะ
ตลาดบ้านสาเนาะ
เจ้าหมูเจ้า
แมลงเนี่ยมืดแมลงเนี่ยบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ย
สมัครปลาปลากดนี่
อ๋อสามสี่โมงนี่เนาะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกมาออกจากเขื่อนก่อนจะเข้ามาดูครับ
เออ
เนี่ยอย่างครับนี่แล้วนี่นี่หน่วย
น้ำปะไอ้
เนี่ยอย่างครับนี่กี้นี่
บะแลบ
บะแลบเลยครับ
เจ้าบะแลบรสเจ้า
อ๋อเพิ่งเคยเห็นบะแลบดิบนี่เนาะ
เจ้า
อืมบะแลบบักแควนนะอ๋อต้นเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอเนี่ยเคยเห็นแต่มันแห้งๆแล้วเอาไปยังอย่างกินครับแบบนี้
เอาไปใส่ ยำหน่อก็ได้เจ้าใส่หลายอย่างแกงแค่
ใส่ กี่บาทครับนี่
เช้าเดียวเจ้า
อืม อันนี้คือ
หอม
อืม
เป็นสมุนไพร
ไม่มีกลิ่นนะ แต่ถ้ามันแห้งมามันจะหอมเนาะ
เออลองจิ้มหมดเลย
อืม
กินกินแล้วมันจะ เด็ดดิ่งอยู่เหรอ
ครับ
ของน้องปอห้าบาท
จิ้มพอเม็ดแต่อันนะ
จิ้มเลยจ้ะ
จิ้มพอเม็ดเม็ดบะแลบครับ
อันนี้มาจากไหนนี่จ้ะ
อืม อยากกินลาบไหมเนาะ
อ่าใส่ลาบได้จ้ะ
กินกับเนี่ย อืมมาจาก ผมรู้จักกับบะแลบแห้งผมเคยเห็นบะแลบดิบก็เห็นในรายการ
ว้า ว้าอู้เมียงจะได้พูดจักแหลบ
รู้จักบะแลบแต่ผมเคยเห็นบะแลบดิบ ครับ เอาไปตากแห้งๆไงเนาะกับยำนอกอาจจะหมดเลยเนาะ มันชาชาลิ้นดี คนเมืองมูจักบะแลบนี่พอบ่า
คนเมียงพูดจักแหลบนี่
คนเมืองมูจักบะแลบ มูจักบะแลบแต่บุกเคยเห็นบะแลบดิบ เดี๋ยวกันเนอะ หนอ มีหน่อมีเนี่ยเขาบอกถ้าอยากเห็นตลาดปลาต้องมาตอนเย็นครับ นี่มีก้าผักกาดมั้งเนาะ
เจ้า
ผักกาดผักจี
อันนี้เนี่ยหอมปอมกับผักชี
ครับ อืม
นี่ผักกาด
บอกฟากครับ เป็นตลาดแบบ เนี่ย อยู่ในชุมชนแล้วเดี๋ยวผมจะออกทางไหนได้เนี่ยพี่น้องดูว่ามันซอยมันแคบนะ เป็นวันเวย์ด้วยบางหยอดบางบางอย่างเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ซื้อแตงไปตำไหม แคมปิ้งคนเดียวนะครับวันนี้โอ้ยมันอันนี้สวย มันอันนี้ไปย่างอร่อยมากครับเนี่ย นี่มันม่วงเลยครับ งามงามเนาะ มันมันญี่ปุ่นครับย่างมานี่อร่อยเลยเนี่ย นี่มันญี่ปุ่น ก็เป็นผักทั่วไปนะเขาบอกถ้าอยากจะเจอตลาดปลาต้องไปบ้านสาครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวต้องไปดูใน Google มีถั่วมีฟักมีเป็นตลาดแบบบ้านๆนะ อืมต้นไม้อะไรเนี่ยสวยจังเลย เอองามงามเนาะ นี่ต้นไม้นี่ งามงามอีคนไม้มงคลจริงเห็นแล้วก็อยากมาเห็นเลย
ม่วงมงคลเจ้า
เออม่วงมงคล ผมออกมาจากหน้าเขื่อนประมาณสักสิบสิบห้ากิโลครับ ก็ ไม่มีอะไรมีมีอยู่แต่เป็นตลาดแบบบ้านๆแต่เขาบอกว่า ตอนบ่ายอ่ะ เดี๋ยว ผมจะนอนนี่พรุ่งนี้นอนอีกคืนหนึ่งทริปทริปนี้น่าจะเป็นประมาณสอง สองคืนสามวันครับนะ เดี๋ยววันนี้จะตีปลาทั้งวันเลยนะอาจจะได้คลิปบ้างไม่ได้คลิปบ้างก็รอติดตามแล้วก็คืนนี้นอนอีกคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมก็จะ เอ่อ ไปตีอีกวันหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายๆผมค่อยออกออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดบ้านสากันนะครับว่าว่าเป็นยังไง เดินตลาดบ้านสาเสร็จแล้วก็ทยอยกลับ กลับเชียงรายครับนะ แต่ว่าถ้ามีคอนเทนต์ดีๆก็อยู่ต่อ ไปเดี๋ยวกลับทางไหนดี ไม่รู้เป็นวันเวย์หรือเปล่าออกออกเส้นนี้จะออกได้ไหมนะมันแคบอ่ะ เพราะติดรถพ่วง ไปถ้าอย่างนั้นก็เช้านี้มีน้ำพริกมะขามมีข้าวเหนียว มีหมูทอดนิดหน่อยเราจะไม่มีเวลากินข้าวครับตอนนี้อากาศอย่างเงี้ย ตีแล้วได้แล้วนะชาโดเอ่อปลากระสูบอ่ะ มันชอบกินตอนเช้าเช้าไงนะครับมาตีมาตี ปลานี่ต้องตอนเช้าเช้าหน่อยหรือว่าตอนบ่ายๆหรือว่าตอนเย็นๆครับตอนกลางวันมันจะมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันจะร้อนแล้วก็มันก็ไม่ค่อยกินเบ็ดครับ ตลาดนี่ครับที่เขาแนะนำให้ไป ตลาดบ้านสามีตอนเย็นนะครับนี่ ตลาดปลาบ้านสาครับไปตอนเย็นๆเขาบอกปลาจะเยอะ เนี่ย เนี่ยอ๋อ บ่ายๆนะพรุ่งนี้บ่ายๆจะออกมาครับ วันนี้ ไปเลยดีกว่า เนาะ เข้าเขื่อนเลยดีกว่าครับ กลับไปอีกประมาณสิบกว่าโลก็ไม่ใช้เวลาไม่นานครับสิบ สิบห้านาทีครับถึงปากถึงปากทางเข้าเขื่อนเดี๋ยวออกทางนี้เมื่อกี้ถามชาวบ้านแล้วเขาบอกมันไม่ย้อนสอน รถติดพ่วงมันก็จะมันก็จะยากหน่อยเวลาขี่ครับ ต้องมีวงสวิงนิดนึงแต่ว่ามันก็ตามรถดีนะมันไม่ได้โผล่จากรถเลยครับ เป็นเป็นชุมชนเงียบๆน่าอยู่ดีอยู่นะแถวนี้ มี นี่ ไปเดี๋ยวเรากลับไป เข้าหมายเราเลยครับเช้านี้สำหรับ อี พี นี้ติดตามกันไปครับ เสียดายไม่ได้เจอตลาดปลาเนาะ แต่ถ้าไม่มาก็ไม่รู้ครับรอบหน้าจะได้รู้ว่าอ๋อถ้ามาตอนเช้านี่ ก็ ของไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้ามาตอนเย็นๆเนี่ยจะดีกว่านะครับวันหลังมา ออกบ้านมาสัก เก้าโมงสิบโมงเนี่ยมาถึงนี่ เที่ยวมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนเย็นๆก็ เอ่อไปเดินตลาดบ้านสาไปเดินตลาดปลาก่อนแล้วค่อยมาตีปลาเนี่ยนะอ่าพรุ่งนี้ไปแวะไปดูเผื่อได้ซื้อกลับบ้านแต่ว่าของผมก็น่าจะน่าจะมีตัวอยู่แหละ วันก่อนผมยังได้ตัวเยอะเลยมันทริปก่อนผมได้เยอะกว่าเพื่อนผมเลยติดใจอยากมาครับอ่า เขามารอเบิกเงินแล้วเนี่ย มารอเบิกเงินธกส มารอเบิกสตังค์ธกสกันครับ โอ้โห ธกสหกโมงอ่ะเจ็ดหกโมงกว่าครับหกโมงหกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับคนมารอ อ่า กดตังค์นะ ได้คิวแล้วครับเนี่ย ไปนี่ดูครับ ทางเหนือลำปางเชียงใหม่เชียงรายตอนนี้ทะเลหมอกลงจัดแล้วนะเนี่ยดูก่อนเนี่ย อากาศดีเลยครับอากาศช่วงนี้ดีมาก ช่วงไฮเลยละครับใครอยากหนาวก็ ขึ้นมาเที่ยวทางเหนือกันได้นะครับช่วงนี้ ไปใช้เวลาหน่อยครับเดี๋ยวกว่าจะเอาเรือลงเพราะผมมาคนเดียวเนาะก็มีหลายอย่างกว่าจะเอาเรือลงกว่าจะอะไรก็น่าจะเจ็ดโมงกว่าพอดีแล้วครับตอนนี้หกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที หมอกลงจัดๆเลยครับ ดูถ้าออกมากลางทุ่งหรือว่า ออกมานอกชุมชนนะครับก็จะหมอกลงจัดอย่างนี้เลยครับ ใครอยากสัมผัสบรรยากาศหนาวๆก็ขึ้นสายเหนือได้แล้วนะครับตอนนี้ ทางเหนือบ้านเรานี่หนาวแล้วครับ หลังจากพายุหมดไปก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ มานอนแคมปิ้งอะไรก็น่าจะโอเคแล้วครับช่วงนี้ ก็ไม่ไกลนะครับประมาณกี่นาทีเองอะ สิบนาทีนะครับ มาถึงแล้วครับ เมื่อคืนมานี่มีด่านเออมานอนมาขอนอนที่ด่านนี่แหละเมื่อคืน นี่ จะเห็นป้ายใหญ่ๆอยู่ด้านบนครับ โครงการกิ่วคอหมาครับ นี่ คืนรถนอนตรงนี้ รถจอดอยู่นี่ หินยังอยู่นะคือนอนตรงนี้ครับ ไป เจ็ดนาฬิกาพอดีครับน่าจะพอดีพอดีเลยเดี๋ยวเอาเรือลงแล้วก็ขนของขึ้นเรือแล้ว นะแล้วก็ ยาวเลยครับวันนี้ หิวข้าวแล้วเนี่ย ตื่นเช้าก็หิวเช้าครับเมื่อคืนไม่ได้กินข้าวถ้าใครติดตามตั้งแต่ อี พี ก่อน ว่าจะแวะก๋วยเตี๋ยวเมื่อคืนหมดขายดีมากเลยครับแถวอำเภอวังเหนือที่ลำปาง ก็เลยไม่ได้กินข้าวครับเช้านี้มาถึงก็หิวๆอยู่นะ โอ้ทะเลหมอกลงจัดเลยครับ นี่ โอ้ในเขื่อนจะเห็นแล้วเนี่ยครับดูดิทำไมมัน หมอกลงขนาดนี้ ครับนี่มาถึงก็ลงทะเบียนนะครับใช้บัตรประชาชนเราเนี่ย ลงทะเบียนแล้วก็เขาก็ถ่ายรูปบัตรบัตรเราไว้นะก็ปลอดภัยดีครับ มีเจ้าหน้าที่รปภรักษาการให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ดีมีพี่ๆเขาหยุดนะ อยู่ตรงศาลา ก็นอนนอนคืนนึงบอกเขาว่านอนคืนนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาเรือไปลงเลย แสงกำลังมาแล้วครับวันนี้บรรยากาศ ใช้ได้เลยอ่า นอนเต็มอิ่มดีอยู่เมื่อคืนนี้ โอ้ สวยมาก นี่ ถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับ มีรถเก๋งจอดอยู่คันหนึ่งนะน่าจะมีพี่มาคนหนึ่งนะ เขามาจอดนอนตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ถามพี่รปภแล้วพี่รปภบอกว่า คือถ้าผมเอารถจอดตรงนี้เทรลเลอร์จะลงตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่มีคนขับรถตู้ให้ผมไปอยู่ตรงหน้าเขื่อน อ่ามัน ถ้าอย่างนั้นเราต้องจอดเรือไว้ตรงนี้เราก็เป็นห่วงเรือเนาะอย่างนั้นก็อาจจะได้นอนเฝ้าตรงนี้เลยมันมีลานตรงนี้ครับแคมปิ้งตรงนี้เลย นี่เออมีรถกระบะมาโอ้มีรถ มีคนมาลงเรืออยู่นะนี่ นี่ครับ ที่จริงว่ารถจะเดินไปได้ไหมไม่แน่ใจ หน้าเขื่อนอยู่ตรงนู้นครับแต่ว่าถ้าลงเรืออยู่ตรงนี้เราก็ต้อง เอ่อเอาเรือจอดตรงนี้ถ้าเราจอดเรือตรงนี้ มันก็จะ เอ่อยังไงเดีย ผมก็ต้องนอนเฝ้าเรือตรงเนี้ยเนี่ย รถเก๋งมานี่คันหนึ่ง นี่ นี่แหละร้านพวกนี้สามารถเอารถตู้มาจอดแล้วก็ นอนตรงนี้เลย นี่ แคมปิ้งอยู่คนเดียวเลยผมเอาสปอตไลท์ผมเอาโซลาร์เซลล์มาสว่างสว่างสวยแน่นอนครับคืนนี้ถึงแล้วครับเจ็ดโมงนิดๆกำลังพอดีพอดีเลยครับแดดกำลังออกใหม่ๆเนี่ยตอนเช้านี่ปลากำลังหิวเลยนะเดี๋ยวเราก็จะเข็นรถ เข็นเรือเราลงเลยครับนี่ มาแล้วครับถึงแล้วครับ เขื่อนกิวคอหมาเดี๋ยวเราจะเก็บของใส่รถแล้วเราก็จะเอาเรือไปลงเลยเดี๋ยวใช้เวลาเก็บของแป๊บนึงผมอาจจะไม่ได้ผมอาจจะไปทำกับข้าวอยู่ข้างในนู่นเลยวันนี้คือจะหาที่จอดรถร่มๆแล้วก็ เย็นๆถึงจะขึ้นมาแล้วก็จะมานอนแถวนี้กันนะมีอะไรให้เก็บบ้างเดี๋ยวดูก่อน เอาอะไรไปบ้างเนาะ ถังน้ำแข็งเอาไปสองถังเลย อันนี้เป็นถังเครื่องดื่ม เพราะว่ามาคนเดียวนี่เรือมันอาจจะ มันอาจจะเบาครับ อันนี้เอาไว้นั่งตีกระสูบได้ เดี๋ยวข้างในนี้ ข้างในนี้เออไม่พายอยู่นี่ไง เดี๋ยวซื้อเครื่องดื่ม ไอ้ เกลือแร่ มีหมูอยู่ด้วย ตอนเย็นนี้เดี๋ยวจะมาต้มแล้วก็ทำเป็นหมูกรอบครับ มีรถด่วนด้วยเออ ที่เหลือนี่เดี๋ยว เอามาใส่ก่อน มีมามงมาม่าด้วยนะ เผื่อจะกินไหม เสื้อชูชีพ ข้าวเหนียว น้ำพริก นี่ขนหลายรอบหน่อยนะครับ ชูชีพลงไปด้วยวันนี้ ข้าวไว้นี่เดี๋ยวนั่งขึ้นบนหัวเรือนี่เลย ชูชีพไว้นี่ วันนี้มาคนเดียวก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับนะแต่ว่าก็เป็นความสุขที่อยากมาตีปลาครับวันนี้ก็นี่เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของ ไอ้บางอย่างสำคัญสำคัญก็เอาใส่ในเรือไว้หมดเลยนะครับเพราะว่าเรือผมมันนั่งได้หลายคนอยู่แต่ว่าเราเรือมันเบาก็นั่งคนเดียวก็อาจจะนี่อ่าใส่เข้าไป เป็นของสะดวกซื้อมามงมาม่าเครื่องดื่มชูกำลังครับใส่เข้าไป นะเก็บของทุกอย่างให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเอาเรือลงเลยขั้นตอนต่อไปจะยากตรงที่ผมต้องถอย เรือ พร้อมกับเทรลเลอร์ลงน้ำครับจะขับรถตู้ลงบางทีมันมันยังไม่มันยังไม่ชำนาญมากมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาเหมือนงูเลยครับก็ใช้การเข็นเอาแต่ว่าตอนขึ้นนี้ก็ง่ายกว่าก่อนขึ้นนี้ก็เรานี่เตรียมเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับอ่า หมานแน่นอนครับต้องรอติดตามดูวันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะบอกไว้ก่อนอ่านี่ไปเลยเดี๋ยวให้ผมเตรียมของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอาเข็นเรือ ลงน้ำไปเลยครับมันยากนิดนึงนะมันก็หนักอยู่เนี่ยใส่ไปเลยน้ำดื่มน้ำกินอะไรนะครับเก็บของเก็บของให้เรียบร้อยครับอ่า หาอยู่เนาะอะไรเนาะลำโพงไม่ต้องละมั้ง <laughs> ไปตีปลาครับอ่าไม่เอาไม่เอา นี่เก็บข้าวเก็บของแล้วเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะครับเปลี่ยนกางเกงก่อนลืมไปนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไปเดินตลาดก็มีความสุขดีนี่กล่องอุปกรณ์เบ็ดนะครับอ่ามีอะไรก็ใส่เรียบร้อยนี่ มีอะไรอีกไหมที่จะเอาอ่าเป็นถ้วยเป็นช้อนจะเอาอะไรไหมไม่ต้องแล้วมั้งเอาง่ายๆครับนี่เอาอะไรไม่รู้ไปครับใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะยัด ตรงหัวเรือนี่เขาจะมีห้องเก็บของอย่างใหญ่ครับใส่ได้เยอะมาก นะถัง มันเป็นแบบโล่งแล้วก็กว้างเลยครับครึ่งลำเลยนะ
ไป ลองดูครับว่าคนเดียวจะไหวหรือเปล่า
อ่ะ
เพราะมันลงดอยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเข็นเรือลงกันนะครับ ถอดน็อตออกก่อน ว่ามันไหลเมื่อวานเมื่อวานนี้เข็นตอนใส่รถตู้มามันลงดอยเนาะ จึ๊บ ตั้งล้อมันก่อน ล็อกไว้ ไหวไหมครับพี่น้อง ไหวบอครับไหวบอ ตอนลงดอยนี่มันก็ชันอยู่นะยังไงก็ปล่อยมันลงไปนู่นเลยนะ ดูก่อน ไป ก็ชันหน่อยนะ หรือว่าจะถอยรถตู้ลงไปดีเนาะ ตอนนั้นพื้นมันเรียบๆครับมันก็ลงไปได้ของมันอยู่ เนี่ยผมจะปล่อยเลยแหละเนี่ย ไป สบายสบายลากตามไปเลยครับ ตอนเราขึ้นเราก็เอารถตู้ลากขึ้นเลย ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเอาลงคนเดียวก็เข็นหนักพอสมควรนะ ไปมุ่งสู่หมายเราเลยครับวันนี้ โอ้โหเย็นดีครับ ไปเข้าสู่หมายเราเลยพี่เขาบอกว่าหมายแรกถ้าว่าอยากมาแล้วอยากตีโดนเลยนะต้นยูคาครับเดี๋ยวเราไปเล่นต้นยูคาก่อน โอ้เย็น ขี่รถรับลมเย็นสักหน่อยก่อนครับร้อนมากเลย มาเด้อ เอฟ ซี มาเด้อทุกท่าน กินข้าวกับลุงเด่นครับโอ้โห วันนี้ โอ้ย มีคนมาอยู่เนี่ย มีคนมาตีตีเหยื่อตรงข้างในนั่นน่ะ เขากำลังจะกลับแล้วครับนะ ผมเพิ่งมาเดี๋ยวกินข้าวก่อนนี่ สามชั้น อืม อืมเดี๋ยว หนังมัน เรือประมง ไม่ใช่เรือเครื่องครับ มาเรือ เอฟ ซี เด้อ อืม อืมกับพริกหน่วยหนึ่ง ลองชิมดูน้ำพริกมะขามคนลำปาง รสชาติเป็นยังไง เยอะไปไหมเดี๋ยวมันเปรี้ยว อืม อร่อยครับ อืม น้ำพริกมะขามน้อย เปรี้ยวเปรี้ยวรวดยั่วน้ำยายดี เดี๋ยวจะเข้าหมายนี่อ่ะ กินส้มคนลำปางครับส้มงัว ตื่นมาก็หิวข้าวแล้วเมื่อคืนไม่ได้กินข้าว กินเหมือนสเต็กเลย นี่ครับจิ้มไปเลย พริกเม็ดหนึ่ง เหมาะ กินง่ายๆตอนนี้ใจไม่ได้อยู่กับ <laughs> ใจไม่ได้อยู่กับข้าว อืม กินข้าวสามคำพอนะครับจะจะอิ่มแล้วนะจะไปละจะลุยละ เดี๋ยวจะสายเกิน น้ำพริกบอกคำล้ำครับ ตอนนี้ของกินของที่อยู่บนเรือนะ อยู่ได้สามวันแบบไม่ต้องขึ้นฝั่งก็ได้ฮะ พอละ ใจไม่ได้อยู่กับกับข้าววันนี้ ตอนเอาเรือลงก็ยากยากพอสมควรนะ เดี๋ยวใส่น้ำแข็งไว้นี่กินตอนเที่ยง เดี๋ยวตามไปดู อี พี ต่อไปของเรานะครับว่าโรงเรียนจะหมานไหมมาคนเดียวจะหมานก็ อืม อ๋อ มา กินส้ม ข้าวเหนียว พริกสด เอาข้าวไว้ใต้นี่เลยที่เก็บเยอะ ล้างมือนี่เลย น้ำใสกับน้ำทะเลครับ น้ำกินอยู่ไหน อึ๊บ อึ๊บ กินอะไรดี น้ำเปล่าอยู่หัวเรือ ไปเดี๋ยวเข้าหมายกันครับตามดู อี พี ต่อไปนะครับว่าจะ ปสิมานบอ ไปเดี๋ยวขับเรือวนสักรอบหนึ่ง ไป ไปลุยกันเลยครับวันนี้เอาแบบสุดๆเลย ไป เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขี่เรือไม่ได้นี่จะเข้าหมายแล้ว นี่แหละ หมายเนี่ยโคตรสวยเลย เออมาหมายนี้ก่อนดีกว่า เขาเขาก็ตีอยู่เขาเนี่ย เอาไปเอามาไปเอาหมายนี้ดีกว่า ถึงหมายแล้วถึงหมายแล้ว ถึงหมายแล้วจ้า สวยเลย เออแล้วก็ไม่ได้ตัวน้อยด้วย นี่ แต่ละตัวครับ โอ้โหต้มมานะ ปลาเนี่ยเอาต้มเอาแกงหัวมันดีมากนะครับ หัวปลานี่นะโอ้โหนี่ดูดู เต็มเลยครับ นี่ ภาคเช้าครับ ต้มกินตอนเที่ยงสักตัวดีเนาะ นี่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่โอ้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวครับพี่มือ วันนี้วันนี้ภาคภาคภาคเช้าได้เก้าตัวครับ